สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกหกครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับ มีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับย้ำครับผมเนาะแล้วก็ไม่ได้ขายหวยด้วยครับ ตามนี้ครับผมเนาะ โทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผม ไม่มีเพจช่องทางอื่นเด้อมีแค่ YouTube ครับผมช่องทางเดียวครับ จะรับสายไหม โทรหาพี่ต่ายครับผม หลังเลขออกครับ มีใครถูกบ่น้อครับผมเนาะเลขออก เก้าห้าหนึ่งครับล่างหกสาม ปอเปี๊ยะบอก
สวัสดีค่ะ
ปอเปี๊ยะบอกห้าหนึ่งเก้าโอเคพี่ต่ายครับผมครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะน้องพหัส
ครับผมครับ
<laughs> ไปธุระมาเหรอ
ใช่ครับเมื่อวานไปหนองคายมาครับวันนี้ก็ธุระเยอะแต่เช้าเลย
โอ้เดี๋ยวบอกนะว่าเช้าวุ่นวาย
ใกล้เกี่ยวข้าวครับพี่ต่ายใกล้เกี่ยวข้าวด้วยก็จะหาหา
เช้าวุ่นวายมาตื่นเต้นเลยนะครับ
หาคนเกี่ยวข้าวพี่ต่ายหาคนมาเกี่ยวข้าวครับ
อ้าวเหรอโห
ใช่ช่วงนี้
โอ้เกี่ยวได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับได้แล้ว ผมว่าจะเกี่ยววันที่ห้านี่แหละ
เหรอโอ้มีทั้งหมดกี่
ไม่ได้เกี่ยววันที่ห้าแต่ว่าจ้างเขาเอาไงไม่ได้เกี่ยวเองเพราะว่ารถรถเกี่ยวข้าวลงไม่ได้นามันนามันติดหล่มพี่ต่าย
ร้อน อ๋อ มีกี่ร้อยไร่คะเนี่ย
ไม่ถึงนิดเดียวเอง
เหรอ
แต่ว่ามีสองที่
อ๋อโหดีจังเลยอ่ะปลูกข้าวอะไรคะข้าวเหนียวหรือข้าวข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าอ่ะนะที่หนึ่งแล้วก็ข้าวเหนียวที่หนึ่งครับผมมีสองที่ครับทุ่งนา
อืมฟ้าสมบัติเยอะ <laughs> พี่ต่ายมีนิดเดียวเองให้ให้ให้คนอื่นปลูกแล้วก็แบ่งข้าวคนละครึ่ง
อ๋อครับผม
ค่ะให้เขาเป็นคนปลูกแล้วก็ข้าวแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ
ข้าวหอมมะลิแต่พี่ต่ายก็เอาไปให้แม่นั่นแหละเพราะแม่กับน้องเนาะแก่แม่แก่แล้วน้องก็พิการก็เวลาได้ข้าวมาก็ เอาใส่กระสอบไปให้แม่อย่างเงี้ยอืม
ครับผมพี่ต่าย
ตัวเองก็ซื้อกินเอา
<laughs>
<laughs> มีอยู่นิดเดียวมีอยู่สองแปลงสามแปลงเอง
อืมเหมือนกัน
มรดกพ่อให้ไว้
เหมือนกันครับไม่เยอะหรอกแต่ว่ามีสองทุ่งนาเฉยมีสองที่
โอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะ
ครับ
ปลูกข้าวกินเองแต่ว่าสวนทุเรียนเนี่ยไม่มีหรอกมีมีมีทุเรียนต้นหนึ่งลองกองต้นหนึ่งแค่นี้แหละ
ใช่ใช่ <laughs> มีน้อยจังเลยไม่ปลูกเยอะๆพี่ต่าย
ฮะ
มีน้อยจังเลยไม่ปลูกเยอะๆหน่อย
มีน้อยลองกองกับทุเรียนเพราะว่าพ่อโดยพื้นเพพ่อแกไม่ได้เป็นชาวนาชาวสวนไงแกเป็นเป็นช่างซ่อมรถเป็นอู่ซ่อมรถอย่างเงี้ยบ้านตอนเด็กๆตอนพี่ต่ายเด็กๆบ้านพี่ต่ายเป็นอู่ซ่อมรถไงพ่อพี่ต่ายซ่อมรถเก่งมากเป็นอู่ดังในจังหวัดอุตรดิตถ์เลยแหละอืม
อ๋อ ครับผม ครับผมพี่ต่าย
พ่อพี่ต่ายเป็นเป็นช่างซ่อมรถอู่ซ่อมรถเป็นเจ้าของอู่พี่ต่ายก็เป็นลูกสาวเจ้าของอู่
ครับผมแล้ววันนี้พี่ต่ายวันนี้เขาเรื่องดีกว่าวันนี้จะวางชุดไหนวันนี้น่ะ
นั่นแหละ โอ้วันนี้เหรอจะวางเลขวิ่งบนค่ะ
เลขวิ่งบน
ใช่ต้องรีบวางเลยค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบ เลขจะองจะอั้นเนาะแต่
ครับผม
จะได้รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ
แล้วพี่ต่ายงวดที่แล้วเข้าไหมวิ่งบนงวดที่แล้วนี่ ไม่ลงนานแล้ว
เข้ามีที่พี่ต่ายส่งให้น้องประหัสอ่ะพี่ต่ายใช้โปรแกรมจับอ่ะเห็นไหม
อ๋อมีห้าใช่ไหมครับ
ศูนย์กับห้ามาตัวหนึ่งแล้วก็มีอะไรอ่ะ ห้าหนึ่งห้าอะไรไม่รู้อะเข้าห้าหนึ่งเต็มเต็มเลยโหดูดิ
ครับผม
มีหลักฐานอยู่นะพี่ต่ายแคปหน้าจอให้น้องประหัสดูด้วยว่าพี่ต่ายส่งให้น้องประหัสใช่ส่งวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดมั้งวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับผมเห็นอยู่ครับผม ครับผม
แต่ไม่ได้ลงกลุ่มส่งให้ดูเฉยๆว่าคือโปรแกรมเนี้ยพี่ต่ายใช้มาตั้งนานหลายปีแล้วแต่ทีนี้ลืมก็เลยลองไปขุดค้นมาใช้ดูเอ้ยมันมันเข้าดีนี่หว่าไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เป็นอะไรแบบเป็นลาวเป็นฮานอยคือใช้โปรแกรมเนี้ยจับได้หมดเลยอ่ะ
อืมครับผมได้ครับพี่ต่าย
โปรแกรมนี้ใช้จับเลขได้หมดทุกหุ้นเลยจ้ะอืมคราวนี้ก็เลยลองเอามาจับรัฐบาลงวดที่แล้วโอ้ยมันเข้าเต็มๆเลยเรามัวสเปะสปะไปบ้าหวยทรงหวยซองที่ไหนก็ไม่รู้เสียเงินซื้อหวยซองมาเพียบเลย
ครับผม เห็นไหมพี่
ไม่เข้าสักซองเลยน้องมหัดอืม
เห็นไหมพี่ต่ายงวดที่แล้วศูนย์ดังมากไม่มาเลยเห็นไหมงวดที่แล้วไม่มาเลยศูนย์น่ะ
เออ เป็นไงล่ะเจ๊สั่งดับอ่ะเจ๊เอาอยู่จริงๆนั่นน่ะ
ครับผมครับ
เจ๊ที่ไหนเนาะอย่างงี้โอ้โหเจ๊บอกสั่งเก็บศูนย์นี่เอาดับจริงๆเอาอยู่จริงๆเลย
ครับผม
เทพเหลือเชื่อเลยเนาะ
ครับพี่ต่าย
จากมนุษย์วันนี้รีบวางก่อนค่ะเดี๋ยวเลขจะอั้นเดี๋ยวเลขจะดัง
ครับ
เลขวิ่งบนนะคะวันนี้เอาเราเฉพาะวิ่งบนไปก่อนเนาะ
ครับผมวิ่งบนครับพี่ต่าย
จ้ะวิ่งบนนะคะวิ่งบนสองตัวมาตัวหนึ่งนะคะ ห้ากับหกค่ะ
วิ่งบน
ห้ากับหกค่ะ
ห้ากับหกครับ
มาตัวหนึ่งนะคะ
ห้ากับหกมาหนึ่งตัว
แต่พี่ต่อยฟันเม็ดเดียวเสียวบนนะคะ โชโชโชฟันเม็ดเดียวเสียวบนฟันห้าค่ะ
ครับผม ห้านะครับผม
ค่ะ ห้าสองค่ะ
แป๊บหนึ่งจะเขียนก่อนห้าสองครับ
ค่ะ ห้าสี่ค่ะ
ห้าสี่ครับ
ห้าหกค่ะ
ห้าหกครับ
ห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าครับ
ค่ะแค่นี้แหละบนนะคะ
ครับผมพี่ต่าย
ขาดเรื่องนะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ชอบใบไหนชอบเลขไหนก็จับแต่พี่ต่ายฟันเม็ดเดียวนะคะฟันเม็ดเดียวเสียวบนนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะก่อนอั้นนะคะ
ครับ
ห้าสี่ค่ะ
ห้าสี่นะพี่ต่าย
ห้าสี่ห้าสี่สี่ห้า
ครับผม
จ้ะ
ห้าสี่สี่ห้า
เป็นตัวนะขีดเส้นใต้นะคะขีดเส้นใต้ใส่ดาวห้าดาวนะคะ
ครับผมครับ
ส่วนสามตัวนะคะ
ครับผมพี่ต่าย
วันนี้เหรอคะยายก๋วยเตี๋ยว ยายกินไหมก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องนั่งรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ได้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 
แป๊บนึง
ได้ครับผม
จ้ะ ก็ ฟันฟันฟันเม็ดเดียวขีดเส้นใต้นะคะห้าสี่นะห้าสี่สี่ห้านะ
ครับผม
สามตัวก็จะมีสองชุดนะคะสองห้าสี่ค่ะ
สองห้าสี่ครับ
ค่ะศูนย์สี่ห้าค่ะ
ศูนย์สี่ห้านะครับ
จากศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่ห้าสองก็คือสองห้าสี่สองสี่ห้าเนี่ยสลับกันเพราะว่าพี่ต่ายอ่ะได้หลักร้อยคือสอง
อ๋อครับผมครับ
หลักร้อยพี่ต่ายได้สองเลยค่ะฟันเม็ดเดียวเลยหลักร้อยสองค่ะ
ครับผม
อืมนั่นแหละ ก็คือจัดไปนะคะ
ครับผมพี่ต่ายได้ครับ
แค่นี้เองวิ่งบนวิ่งบนจ้ะนั่นแหละอันนี้คือสูตรบนนะล่างยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดเลย
ครับผม
ต่อไปนี้จะไม่เชื่อเลขดับละโอ้โหเชื่อเลขดับทีไรตายทุกทีเลย
<laughs> อย่างนั้นแหละอย่าไปเชื่อมากครับผม
ไม่สนไม่สนเลขดับไม่สนเลขดับดีกว่าเนาะหวยออกวันอะไรวันพฤหัสใช่ไหม
ครับผมใช่ครับพี่ต่ายอันพฤหัส
อืมโอเคจ้ะ แล้วพี่ต่ายมีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าโม้วันนั้นมี เอฟ ซี โทรมาหาพี่ต่ายมาสั่งแคลเซียมเพิ่มใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าพี่ต่ายครับผมสั่งแคลเซียมหน่อยวันนั้นที่ผมสั่งให้แม่แต่คราวนี้ผมจะสั่งกินเองเพราะผมเนี่ยคือผมผมผมร่วงด้วยผมแบบผมไม่ค่อยดีอะผมแบบแบบมันผมผมนี่คือไม่ใช่คนนะหมายถึงผมที่บนหนังศีรษะ จ้ะ
อ๋อครับผม
อืมเขาก็โทรมาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ปวดแข้งปวดขาด้วยแต่ทีนี้แม่เขาสั่งให้แม่ไปกินแล้วแม่เขากินดีคือเขาเล่ามาว่าแม่เขานี่แบบว่านอนติดเตียงมาแบบ คือเขาก็บอกว่าผมนี่แบบแค่พอคิดว่าแม่ผมจะไม่รอดแล้วนะพี่ต่ายแบบคิดว่าจะต้องแบบเหมือนแบบแม่จะไม่รอดแล้วว่าแบบ เออเขาก็พูดแรงกว่านี้นิดนึงแต่พี่ต่ายไม่พูดดีกว่า เสร็จแล้วเขาบอกพอผมสั่งยาแคลเซียมพี่ต่ายไปกินนะตอนนี้แม่ผมมาดีขึ้นเยอะเลยพี่ต่ายแกลุกเดินไม่ได้หรอกนะแต่แกกินข้าวได้แกแข็งแรงขึ้นเยอะเลยพี่ต่ายอะไรเงี้ยโอ้โหถ้าไม่ได้ยาแคลเซียมพี่ต่ายนะผมอ่ะได้แบบนี่แม่ไปแล้วอะไรเงี้ยผมดีใจมากเลยที่ยาพี่ต่ายมาช่วยชีวิตแม่ผมพี่ต่ายบอกโอ้จริงดิขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม อืมครับผม
อืมเขาเล่าให้พี่ต่ายฟังอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยสั่งไปกินเองเพราะตัวเขาก็ปวดอะไรเงี้ยแล้วก็ผมผมที่บนหนังศีรษะร่วงด้วยพี่ต่ายก็บอกว่ากินเลยเพราะยาพี่ต่ายนี่มันเป็นแคลเซียมบำรุงกระดูกบำรุงเล็บบำรุงผมด้วยอะไรเงี้ยกินบำรุงไว้เลยอะไรเงี้ยอย่าให้วัวหายแล้วล้อมคอกอะไรเงี้ยนั่นแหละเออเขาโทรมาเล่าให้ฟังค่ะนี่ก็คือเป็นประสบการณ์ของคนที่กินแคลเซียมเนาะจ้ะ
ครับผม ครับผมพี่ต่ายได้ครับ
ถ้าใครมีปัญหาก็อย่าลืมสั่งกับพี่ต่ายโอเค
ครับผมครับ
เออเออแค่นี้แหละฝากเบอร์โทรลงด้วยนะศูนย์เก้าสี่สองสองหกหนึ่งสี่หกสี่
ครับผมได้ครับพี่ต่ายครับ ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสี่หกสี่หนึ่ง add ไลน์มานะ
ครับผมพี่ต่ายครับ
ตอนนี้หวยลงหวยลาวหวยดาวโจนส์เมื่อคืนดาวโจนส์ก็แตกพันแปดเม็ดเดียวแตกแปดห้าห้าแปดเลยค่ะ
ครับผม
ถามในกลุ่มได้ ใครอยากปลดหนี้นะ เล่นเล่นดาวโจนส์พี่ต่ายเลยเลขวิ่งเข้าทุกวัน
ครับ
เลขวิ่งเลขเจาะเข้าทุกวันดาวโจนส์อ่ะ อืม
โอเคพี่ต่ายครับผม
จริงๆจ้ะโอเคแค่นี้เนาะ
ครับผมครับ
เออขอบคุณมากนะคะ น้องพหัสขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะ
ครับ
ดูแลสุขภาพนะคะ
ครับขอบคุณมากพี่ต่ายครับผมครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมหลังจากที่ผมจะโทรคุยกับพี่ต่ายอ๋อลับแลครับผมเนาะพี่ต่ายว่าบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวงวดนี้ครับ บนครับเด่นห้ารองหกครับ เด่นห้ารองหกครับ จับคู่ครับห้าสองห้าสี่ ห้าหกห้าเก้าครับ ชุดสามตัวครับสองห้าสี่ครับศูนย์สี่ห้าครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะบนอย่างเดียวของพี่ต่ายอลับแลครับ กระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบก็ตามมามักกะพันใดทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกคนเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้กาสวัสดีครับผม เจอคลิปหน้าครับผม แคปหน้าจอครับผม